ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ส่งทหารเขมรนับสิบบุกชนไทยหวังปะทะขณะตชด.กัมพูชาทหารเขมรส่อแตกหักเกือบเปิดฉากยิงกันเองสนั่นป่า ปะทะรอบสามใกล้เข้ามาแล้วค่ะเขมรสั่งยกระดับลาดตระเวนส่งทหารเขมรนับสิบเข้าป่วนชนทหารไทยในขณะที่ตชด.กัมพูชาทหารเขมรแตกคอกันเองภายในหวิดยิงถล่มกันสนั่นป่า ใครที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดนะคะก็เชื่อว่าน่าจะพอเห็นสัญญาณรอบที่สามว่าใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะถ้าฝั่งกัมพูชานั้นผุดบังเกอร์ประชิดไทยนับร้อยจุดเริ่มส่งทหารเขมรเข้ามาปะทะคารมป่วนการทำงานของเจ้าหน้าที่ไทยสัญญาณแบบนี้เกิดขึ้นก่อนการปะทะทุกครั้งค่ะก่อนจะเปิดฉากยิงกันครั้งที่หนึ่งและสองที่ผ่านมาสถานการณ์ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกเก้า ที่ผ่านมาค่ะก็บอกได้เลยว่าไม่ค่อยจะสู้ดีนะคะชัดเจนว่าฝั่งเขมรนั้นเริ่มจะอยากปะทะรอบสามเต็มที่ค่ะดูจากคลิปที่ทางด้านของเพจดังอย่างส่องเขมรค่ะปล่อยออกมานั่นก็คือขบวนทหารค่ะนับสิบที่เข้าป่าลาดตระเวนซึ่งก็ถือว่าเป็นการยกระดับสูงสุดเหมือนเริ่มก่อนการปะทะกันครั้งที่ผ่านมาเพราะว่าโดยปกติแล้วลาดตระเวนก็จะใช้ทหารเพียงแค่ สี่ถึงห้า คนเท่านั้นนะคะเราลองไปดูคลิปดังกล่าวกันหน่อยดีกว่าค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะในช่วงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคม หกเก้า ค่ะเหตุการณ์ความวุ่นวายภายในกองทัพกัมพูชาก็เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นเมื่อมีการเปิดเผยภาพสะเทือนใจผ่านโซเชียลค่ะเป็นภาพของการขุดร่างของตำรวจตระเวนชายแดนนะคะหรือตชด.กัมพูชาค่ะเสียชีวิตจากการปะทะบริเวณเขาพระวิหารและสมรภูมิตาควายเพื่อนำมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะท่ามกลางบรรยากาศโศกเศร้าและเบื้องหลังภาพความสูญเสียครั้งนี้นะคะก็มีรายงานความขัดแย้งรุนแรงระหว่างตชด.กัมพูชากับทหารในพื้นที่ค่ะเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม หกเก้า มีกระแสข่าวค่ะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความระหองระแหงกันจนเกือบจะปะทะกันเองค่ะสาเหตุก็มาจากความน้อยเนื้อต่ำใจของฝ่ายตชด.ค่ะที่ออกมาแฉว่าพวกเขาเนี่ยถูกส่งไปสู้รบกับฝ่ายไทยโดยปราศจากการฝึกยุทธวิธีไม่รู้พิกัดภูมิศาสตร์ด้วยและไม่มีคำสั่งที่ชัดเจนจากผู้บังคับบัญชาซึ่งก็เปรียบเสมือนการส่งพวกเขาไปตายเปล่าเรื่องราวก็ยิ่งบานปลายค่ะเมื่อนายซันโสวรรรี รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบันเตียเมนเจยก็ออกมาร้องทุกข์ค่ะว่าตนเองและเพื่อนร่วมรบเนี่ยถูกผู้บังคับบัญชากลั่นแกล้งนะคะใส่ร้ายว่าเป็นกบฏหนีทัพทั้งๆที่ความเป็นจริงเนี่ยพวกเขาบาดเจ็บจากการสู้รบแล้วก็กำลังรักษาตัว อีกทั้งยังถูกกีดกันค่ะไม่ให้เยี่ยมเพื่อนตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บด้วยกัน ล่าสุดกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาก็รับทราบเรื่องนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกเก้า แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีความขัดแย้งและการใส่ร้ายกันเองภายในกองทัพแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้ามีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้ามวันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ